สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันในบรรยากาศของทุ่งนานะครับวันนี้พี่นุจะมาทำคลิปกลางทุ่งนากันเราเคยเดินทางกันหลายที่แล้วเราก็ใช้ยานพาหนะแบบต่างๆมากมายนะครับก็คือมีอะไรบ้างวะพี่เติ้ล
ฮะมอไซค์
รถซาเล้งอะ ตอนนี้
ซาเล้ง
มอไซค์ซาเล้งมอไซค์เก่าๆรถยนต์ใช่ไหม วันนี้นะครับเราจะมาเดินทางกันแบบใช้รถคันนี้เลยนี่เลยบ้านพี่นุเขาเรียกควายเหล็กนะครับหรือว่าจะเรียกรถตุ๊กๆรถไถนาอะไรก็ได้นะครับเมื่อตอนเด็กๆนะครับพี่นุเคยนั่งรถอย่างนี้นะเป็น100 กิโลนะแถวบ้านพี่นุก็จะใช้รถอย่างนี้แบบเข้าไร่เข้านาปกติวิ่งบนถนนลาดยางใช้เยอะเพราะว่าแถวบ้านพี่นุทำนากันนะครับวันนี้พี่นุจะเอารถตุ๊กๆเข้าเมือง เราจะไปถามเด็กๆในบ้านพี่นุกันว่าอยากกินอะไรในเมืองนะครับแล้วพี่นุก็จะไปซื้อให้โดยขับรถตุ๊กๆคันนี้ไปซื้อของเข้าห้างได้ไหมเนี่ยคิดว่าเขาจะให้เข้าห้างไหม
ได้อยู่มั้ง
มันก็ได้เนาะก็เราไปซื้อของอ่ะเขาต้องต้อนรับอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องหัดขับก่อนอยู่ตามทุ่งนาเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็พอขับได้แล้วเพราะครั้งที่แล้วเราก็ไปขับไถนาก็พอจะรู้แต่ว่าอันเนี้ยเราอาจจะต้องแบบขับบนถนนดูเดี๋ยวเราฝึกขับเสร็จแล้วเราก็เข้าไปในหมู่บ้านแล้วไปถามเด็กๆกันว่าจะกินอะไรที่อยู่ในเมืองแล้วเสร็จแล้วเราก็ขับรถคันนี้ไปซื้อให้เด็กๆแล้วก็เอากลับมานะครับเป็นเหมือนแบบ
ไปเลยอันนั้น
Delivery อ่ะแล้วก็เลี้ยงเด็กด้วยฟรีเลยดูครับว่าภารกิจนี้จะสนุกแค่ไหนไปเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องเลยครับสตาร์ทเครื่องจะอันตรายนิดนึงเดี๋ยวให้พี่เติ้ลทำ เมื่อกี้แอบฝึกอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ
วางวาวขึ้นมาก่อน
ง้างวาล์วก่อน
นี่ง้างวาว
ยันมันหมุนเข้าไป
หมุน
เฮ้ยต้องเร่งต้องเร่งก่อนป่ะ
เฮ้ยต้องเร่งก่อนต้องเร่งก่อน
ยัดเข้าไปลึกๆก็มันหมุนยันมันหมุน
โอ้
โอ้ติดไปเนี่ย
ไม่ปล่อยวาล์วอ่ะ
ไม่ปล่อยวาล์วว่ะมันก็ต้องปล่อยวาล์วดิ
เอ้า
เป็นมะเนี่ย โอ้โห อันนี้คือยกวาล์วพอไม่ได้รอบปุ๊บปล่อยวาล์วแล้วเอาออกโอเค
ปล่อยวาล์วอย่างเดียวก็ติดแล้ว ปล่อยเลย
เฮ้ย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  อ๋อลืมอธิบายว่านี่คือเบรกเนี่ย เบรกโอ้โหทุ่งนาสีเขียวกำลังสวยเลยนะครับ
ตอนนี้วิวก็จะสับเกียร์สองครับเร่งเครื่องแล้วใส่เกียร์สองเลย อ๋อ
พอใส่เกียร์สองแล้วแบบรถมันจะลื่นกว่าเยอะเลย
ตอนนี้เรากำลังขึ้นถนนใหญ่
ไม่เราจะกลับหัวตรงนี้แล้ว
อ๋อกลับหัวตรงนี้
วันนี้เราฝึกเฉยๆครับ เดี๋ยว เฮ้ยต่อไปอะไรวะแกถอยป่ะ
เกียร์ถอยเกียร์ถอยเกียร์ถอย
เดี๋ยวเปลี่ยนไหม อ๋อแกถอยลงมางี้
เฮ้ยถอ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 ยเฮ้ยถอยงี้
เดี๋ยวเราจะจอดเข้าซองครับ เฮ้ยเดี๋ยวรั่วชนผนังอะ เดี๋ยว พอ โอ้ มันแข็งเนาะทุกอย่างมันแข็งไปหมดไง
ไม่รู้ดิไม่ได้ขับ
มันไม่นิ่มแบบรถยนต์ไงมันก็เลยแบบต้องปรับตัวนิดนึงแต่พอใส่เกียร์2ปุ๊บไหลเลยสามารถวิ่งแบบเร็วอ่ะถ้าเกิดไปในเมืองก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่เราไปถามเด็กๆกันดีกว่าว่าจะกินอะไรบ้างแล้วเราก็เดี๋ยวไปซื้อขนมหรือว่าซื้อของกินที่เด็กอยากกินเอามาให้เด็กๆกันไป เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาที่บ้านแล้วมาหาน้องๆพวกเราเนาะนี่น้องๆในซอยนะครับก็เดี๋ยวจะมาถามทุกคนเลยว่าจะออเดอร์ซื้ออะไรเดี๋ยวให้พี่เติ้ลเป็นคนรับออเดอร์นะ
ได้ครับ
ให้คนละ3อย่าง
นี่เป็นของกินหรือว่า
ของกิน
ของกินอย่างเดียว
ใช่มาคนแรกเลยน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อจริงนามสกุลจริงพ่อแม่ชื่ออะไร
ไม่
ฮะ
<laughs> ชื่อเล่น
อ๋อ
ชื่อเติ้ลครับ
พี่เติ้ลรับออเดอร์ครับเอาอะไรครับ
เอาแซลมอนครับ
ปลาแซลมอน
แล้วก็กุ้งล็อบสเตอร์ครับ
กุ้งล็อบสเตอร์
โอ
แล้วก็อะไรครับ
้
ปูอลาสก้าครับ
ปูอลาสก้าเฮ้ยคิดดีแล้วนะโอ้
สั่งคนเดียวพอแล้วหมดงบแล้วครับ
หมด งบหมดแล้วคนเดียว
งบหมด
โอเคคนต่อไปชื่ออะไรครับ
ป้านครับ
เมื่อกี้เติ้ลปออะไรนะ
ป.6 ครับ
ป .6 เนี่ย
ป.5 ครับ
ป.5 เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้เป็นพี่เหรอ
เอา KFC ครับ
KFC 1
มิสเตอร์โดนัท
เดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้โหพิมพ์ช้าว่ะ KFC 1
มิสเตอร์โดนัทครับ
มิสเตอร์โดนัท
โดนัท
แล้วก็กุ้งล็อบสเตอร์ครับ
2 กุ้ง lobster เหมือนน้องเติ้ลนะต่อไปบอกชื่อก่อน
แก้มค่ะ
แก้ม โอ้โหพิมพ์ช้าว่ะ
พิมพ์ช้า ที่แชทกับผู้หญิงไม่เห็นพิมพ์ช้าอย่างนี้เลยอ่ะ
ผู้หญิง4คนนี่สลับปึ๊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 บได้น้องแก้มปออะไร
แก้ม
ป.5
เมนูที่1
แซลมอน
ปลาแซลมอน
แซลมอนนี่นำโด่งนะครับ
อันที่2
KFC
KFC อันที่3
พิซซ่า
พิซซ่าโอเคคนต่อไป ชื่ออะไรครับ
ตังครับ
ตังเอาตังเหรอ <laughs> เอาตังเมนูหนึ่ง
KFC ครับ
KFC ไอ้ KFC หลายคนละ2
แซลมอนครับ
แซลมอนเฮ้ยแซลมอนทุกคนเลยว่ะ
เอ้ย ลอกกันมาปะเนี่ย
3
โดนัทครับ
มิสเตอร์โดนัทเหรอโอเคคนต่อไปมา อันนี้น้องการปออะไร
4
ป4เมนูที่1
ชานมไข่
ชานมไข่มุกโอ้ยเดี๋ยวไปซื้อสี่แยกไข่
จานนม
KFC
KFC
เฮ้ย
กุ้ง lobster โหหลายคนนะ คนต่อไปครับ
เอา เออ
เอาอะไรบ้างครับกินอะไรบ้างครับ1 บอก
ปลาโลมา
ปลาโลมา เฮ้ยอันที่สองอะไรอีกอันหนึ่ง
อีโม
อ๋อนมดีมอ
ดีหมอ
อ๋อโลมาที่เป็นโอวัลตินป่ะแล้วก็อะไรลูกกินอะไร
ขนม
ขนมเป็นฝาป่ะ
เป็นปลา
โอเค มาคนต่อไปอันนี้ชื่ออะไร
ชื่อน้องหนึ่ง
น้องหนึ่งปออะไร
ป.2 ค่ะ
ปสองเอาเมนูที่หนึ่งครับ
ปูรัตต้า
เมนูที่สอง
แซลมอน
แซลมอนเมนูที่สาม
KFC
KFC คนต่อไปชื่ออะไรครับ
เนิร์ด
เนิร์ดอยู่ปออะไร
ป.1
เมนูที่หนึ่งอะไร
ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกโอ้ย หน้าปากซอย สอง
เลมอน
แซลมอน สาม
ไก่ KFC
ไก่ KFC เหลืออีกสองคนคนนี้ชื่ออะไรครับ
น้ำหวาน
น้ำอันนี้เป็นน้องเราปะน้ำคุยกับน้องก่อนเพราะพี่น่าจะฟังไม่รู้เรื่อง ชื่ออะไรน้องชื่ออะไรนะ
น้องฟางครับ
น้องฟางโอเค
ฟาง
เมนูที่หนึ่ง
อยากกินนะ KFC
บอกพี่ว่าไก่ KFC อีกอย่างอะไร พี่ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย
เป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายเอาโดนัทไหมน่าจะชอบไหม
ครับ
โดนัทแล้วกันต่อไปครับน้องตาเอาอะไรครับเอาอะไรดีหนึ่งอะไร กินนมขนมกับนม
ช็อกโกแลต
แปลว่าอะไรครับ
นม
นม
อ๋อ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนมช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตโอเค โอเคช็อกโกแลตเดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางไปซื้อกันนะครับให้น้องๆแยกย้ายไปเล่นก่อนเพราะวันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับเขาต้องไปเล่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอของที่สั่งมาแล้วนะครับมาถึงแล้วเราจะมารวมตรงนี้กันอีกทีโอเคป่ะไปแยกย้ายได้ไป เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็รับออเดอร์จากเด็กๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวให้พี่เติ้ลเป็นคนขับก่อนนะครับวันนี้ โอเคไปเติ้ลอย่าเก่งดิ ไปแล้วครับ ใส่หมวกกันน็อกด้วยเพื่อความปลอดภัยนี่วันนี้เราแบบปูเสื่อปูอะไรอย่างดีมีหมอนพร้อมนอน นอนเลยเหรอ
นอนเลยพี่
เดี๋ยววันนี้พี่นุให้ลุงไปด้วยเพราะว่าเผื่อรถมีปัญหาเรายังแบบไม่ค่อยเข้าใจไงเดี๋ยวไปเสียกลางทางก็เลยให้ลุงไปเป็นเพื่อนด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนสายพานด้วยนะทุกคนแล้วก็ต้องไปเติมน้ำมันด้วย พี่เติ้ลดูซ้ายดูขวาให้ดี ไป
ไหน
เร่งหน่อย
บีบขวาที่บีบซ้ายมันก็ไปเลี้ยวเอง เลี้ยวขวาบีบขวาเลย
ดูแล้วพี่เติ้ลจะงงๆนะครับเตรียมตัวโดดลงได้เลยนะครับ ระยะทางจากตรงที่บ้านพี่นุไปถึงในเมืองประมาณ20กิโลถ้ารถวิ่งไปเรื่อยๆก็ไม่น่าจะนานเท่าไหร่ เป็นไงบ้างครับพี่เติ้ลหลังจากลองขับมาสักแป๊บหนึ่ง
ทรงๆอยู่ตอนนี้
ทรงๆคือขับได้หรือไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่
เทียบกับ ซาเล้งคืออันไหนนิ่มกว่า
ซาเล้งนิ่มกว่าอันนี้มันห่วงตอนเลี้ยว
อันนี้เป็นถนนแถวบ้านพี่นุเองนะครับรถตุ๊กๆที่วิ่งอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติมากนะครับเพราะว่าดูดิเขาทำนาทำไร่กันตลอดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับข้างหน้ามีปั๊มน้ำมันอยู่นะครับก็เดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จนะครับเราก็เดินทางกันต่อนะครับตอนนี้พี่เติ้ล ไปหาอะไรกินนะครับตรงนู้นนะครับ160พี่เต็มแล้วเหรอ เต็มแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ลุงกำลังเข้าไปหาสายพานนะครับลุงบอกว่ามันจะได้แบบแน่นขึ้นแล้วก็เหมือนคล้ายๆเปลี่ยนสเตอร์ป่ะพี่เติ้ล
เร็วขึ้น
จะเร็วขึ้นอาจจะวิ่ง120อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เมื่อกี้เรามานี่วิ่งประมาณเท่าไหร่วะ
80ได้อะ
30ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงเนี่ย
น้องๆเนี่ยบอกเลยตั้งแต่เช้าคืออดข้าวแล้วนะรอแล้วนะ
อดข้าวรออาจจะได้กินพรุ่งนี้นะน้องๆพี่ยังไม่รู้จะกลับมาตอนไหนเลยนะครับเดี๋ยวรอลุงไปซื้อสายพานก่อนนี่นะครับเราจะใส่เส้นใหม่เส้นเดียวเลยนะครับพอใส่เส้นนี้ปุ๊บวิ่ง120
อดข้าวแล้วนะ
อันนี้เก็บ
มันมีช่องเก็บของด้วยทุกคนนี่ช่องเก็บของด้านบนนะครับ
ดูไปดูมาเหมือนหิ้งพระ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนสายพานใหม่พร้อมลุยการเดินทางต่อครับไปครับ กับพวกเราคลาสสิคนุครับโอ้โห นี่นะครับว่าถ้าไปอย่างนี้เรื่อยๆไม่นานมากก็ถึงในเมืองแล้ว ทุกคนตอนนี้เราเริ่มเข้ามาในเมืองแล้วครับทุกคนมีไฟแดงมีรถติดอะไรแล้วนะครับ ถึงแล้ว บิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ตครับถึงแล้วครับ โอ้พอดีเลยไฟติดไฟแดงอยู่ฝั่งนู้นน่ะลงตีเลยเหรอเนี่ยโอ้โห ไม่มืออาชีพไม่ได้นะครับ โอ้โหพอดีเลยครับ นี่ครับ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ไป เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ในเมืองแล้วเราก็มาถึงที่ Big C Super Center แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะแบบว่าจอดรถไว้แล้วก็ล็อกคออะไรไว้เรียบร้อย
ล็อกคอด้วยเหรอพี่
ไม่ใช่เดี๋ยวลุงเขาจะอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำภารกิจก็คือที่น้องๆ pre-order ของเข้ามานะครับสรุปแล้วนะครับเราต้องซื้อปลาแซลมอน5
ใช่ครับ
lobster 3 ปูอลาสก้า2 KFC 7 โดนัท3ชานม2เฟรนช์ฟราย2ปลาโลมากับดีมอ โอ้โหนี่เดี๋ยวไปซื้อแถวบ้านได้ไหมวะแล้วก็นมช็อกโกแลตอีกหนึ่งแล้วก็มีพิซซ่าหนึ่งด้วย
ได้
เราต้องไปสั่งพิซซ่าก่อนเพราะพิซซ่านานโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่ข้างในกันเลยดีกว่าครับ
พิซซ่ามัน
นี่เราได้ล็อบสเตอร์แล้ว2นี่ล็อบสเตอร์3อลาสก้า2ที่แมคโครแล้วก็ตอนนี้ เรามาเอาแซลมอนอีก5น่าจะมีแค่นี้เนาะที่เหลือก็ชาไข่มุกกับดีมอไปซื้อร้านแม่กูไปดินั่นไป เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะรีบเดินทางกลับบ้านนะครับเพราะตอนนี้เราออกมาตั้งแต่ตอนเที่ยงๆแล้วครับตอนนี้4 โมงเย็นต้องรีบกลับบ้านนะครับสำหรับขากลับนะครับเราก็เก็บของบนที่เก็บของอย่างดีครับนี่ปลาแซลมอนอยู่อย่างปลอดภัย บางอันก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับโอเคไปกลับบ้านกัน อ้าวตอนนี้นะครับเกิดเหตุการณ์ปลาแซลมอนร่วงนะครับ โดดหนี ไม่รู้กระโดดไปยังไงนะครับโอ้โห เกือบเสร็จโจรไปแล้วน่ะเห่าอยู่นะ เดินทางต่อครับ ตอนนี้เรามาถึงที่หมู่บ้านเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาเด็กๆกันเดี๋ยวไปตรงแปลงผักน่าจะเล่นอยู่ตรงนั้นไป เมื่อถึงอะโอ้โหรับออเดอร์ไปตั้งแต่10 โมงนะครับใช่ปะ
ใช่
มาเดี๋ยวเรามาดูว่าใครสั่งอะไรไปบ้างคิดว่าพี่นุ๊กไม่มาแล้วมั้งใช่ไหม
ใช่ ก็ไม่มาแล้ว
คิดว่าไม่มาแล้วคิดดูดิว่าขับคันนี้ไปบิ๊กซีอะ โคตรนานอะมันวิ่งได้แค่30อะคนแรกสั่งอะไรไป
ปลาแซลมอน แล้วก็กุ้งล็อบสเตอร์ แล้วก็ปูอลาสก้าครับ
อันนี้อะไร
ปูอลาสก้า
ปูอลาสก้า แซลมอนกุ้งนี่ มันต้องเอาไปทำให้สุกก่อนเด้ออันนี้มันสุกอยู่แล้วแต่ว่ามันแช่แข็งมา ต้องเอาไปนึ่งใหม่โอเคคนแรกไปคนที่สองกุ้งล็อบสเตอร์ นี่ ยังเย็นๆอยู่เลยมันต้องเอาไปทำให้สุกก่อนนะมิสเตอร์โดนัทนี่ แล้วก็ KFC นี่ โอเค ต่อไปมีอะไรบ้าง
มีพิซซ่า
เฮ้ยพิซซ่านี่
KFC
พิซซ่า
แล้วก็ปลาแซลมอน
KFC นี่
มันข้าว
ไปคนต่อไป
KFC แล้วก็โดนัทครับ แล้วก็
KFC
ปลาแซลมอน
KFC ก่อนแซลมอน แล้วก็ โดนัทใช่ป่ะ ไป คนต่อไปของการมีอะไร
ไข่มุก KFC กุ้งล็อบสเตอร์
ถูกปะเนี่ย กุ้ง lobster KFC ชานมไข่มุกกี่บาทเพราะว่าไม่ซื้อมาเพราะว่ามันจะละลาย
เคยกินมัน 4,000 กว่าบาทหรือไงเนี่ย
ชานมไข่มุกกันนะ100เป็นไว้ไปซื้อเอง โอเคเพราะว่าเมื่อกี้มาถึงร้านปิดไปละหาคนต่อไปสั่งอะไรมา
ปูลาก้า
ปูอลาสก้ามันต้องเอาไปนึ่งก่อนนะ แล้วก็
KFC
KFC แล้วก็
แซลมอน
แซลมอนนี่
ไม่
โอเค คนต่อไปมีอะไร
ไปกินที่บ้านไปกินที่บ้าน ไข่มุกแซลมอนไก่ KFC
ไก่ KFC โอเคเดี๋ยวชานมไข่มุกไปซื้อเอานะเมื่อกี้พี่มาร้านเขาปิดแล้วอะ นะ โอเคเหลือคนสุดท้ายสั่งอะไรไป
KFC
KFC แล้วก็อะไร เฮ้ยเอาชื่อมาดูดิ
ในโทรศัพท์ในโทรศัพท์
โยดูให้หน่อยชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
ฟาง
ฟางมีอะไรนะ
อ๋อ KFC เฟรนช์ฟรายแล้วก็โดนัท
ก็ KFC เฟรนช์ฟราย
เป็นไฟมันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
นี่โดนัท KFC เฟรนช์ฟรายอันเดียวกันอยู่ในกล่องนี้แล้วโอเคป่ะ โอเค ไปครบเหลือน้องในตัสเดี๋ยวเอาไปให้ที่บ้านนะครับพี่นุก็อยากเลี้ยงน้องๆแต่วันเด็กแล้วแต่ว่าวันเด็กเราไม่ได้อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับอันนี้น้องๆก็อยู่ที่บ้านพี่นุเองวันเด็กไม่ได้มาเลี้ยงนะเขามาเลี้ยงวันนี้คิดถึงเด็กๆที่บ้านเราก่อนแล้วก็ซื้อมาเผื่อพี่เติ้ลกับพี่โยด้วยไม่ต้องกลัวพี่เติ้ลกับพี่โยอดนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปเผากระท่อมกัน
ครับ เผากระท่อม
แล้วเอากุ้งล็อบสเตอร์ไปอบกระท่อม
ครับ
นะครับ
มีปูด้วยนะ
เอ้ามาแล้ว เอ้า น้องภูมิมาแล้วน้องภูมิมาทวงปลาโลมาสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับเป็นการ pre-order แล้วก็ Delivery ที่นานมากคนสั่งนี่คือถ้าเป็นแบบถ้าเราสั่งเนี่ยด่าด้วย
ถอดใจอ่ะ
<laughs> หิวจนไม่อยากจะหิวแล้วอ่ะโอเค
อยากให้รถเอารถนี้ไปทำอะไรพี่
อยากให้เอารถนี้ไปทำอะไรคอมเมนต์มาเลย24ชั่วโมงไหมอยู่รถนี้กัน24ชั่วโมงแล้วก็แบบไปเที่ยวตามทุ่งนาหาปูหาปลากินอะไรอย่างงี้ไหมมันสามารถแบบกางมุ้งนอนได้เลยไง
เออ
เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเม้นต์มาเยอะๆ
Wow.